เอาติละเอามือมาเอามือมาดีๆสวัสดีครับ เอาดีๆหันมากล่องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับผมบอกกับน้องโอน
ขอรับ อ้น
เออ <laughs> อาสิเมื่อเด้อเด้อ
อาเมื่อ
เอออาสิเมื่อเด้อ คิดฮอดอาบ่ ฮะ อาสิกลับเด้อใด
โอ้โห คิดฮอดมากเลยมองแต่ทีวี
เออนะคิดฮอดมากเพิ่งเด้เพิ่นเบิ่งอันนี้เบิ่งการ์ตูน
การ์ตูน
เออ อาเมื่อเด้อเด้อ
อาเมื่อ
เมื่อเด้อเด้อล่ะบ๊ายบายบ๊ายบายป้าสวัสดีครับหน่อยเร็ว
ครับ
ไหนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อะไรครับเออ ไป
ไปแล้วจ้ะแม่สวัสดีจ้ะเดี๋ยวมาใหม่ มาใหม่นี่มาได้หลายวัน
อยากอยู่ได้มืออยู่โอ้ยเดี๋ยวฮะกลับมาหอทื่ออัน กลับอีกแล้ว
ทงจะได้หา
เดี๋ยวค่ะ ใส่ของฮะนี่บ่
อะไรนะ
นี่ของฮะสิเอามือ
กลางลางก็แค่ปากซอยนะ
นี่จะเขาให้เอื้อย
เออตัวนี้
ตัวนี้ช่วงข้อมูลทุ่มเจ้าที่มา
เออตัวนี้เอาเมื่อให้
ว่าขมเมาแล้วบ่ได้เอาใส่ถุงมือหยังที่พัน
อ่ะ เออ มาหอดหมู่บ้านนี่ สิได้เมื่อเดี๋ยวเพิ่นพี่น้อง พี่ถือบ่ค่ะ สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอ้ายังไม่ได้ใส่
เดี๋ยวเขาใส่เกิบก่อน
เอามาให้ใส่ด้วย
<laughs> ปีใหม่บ่ไหวใจเด้อนี่เดี๋ยวปีใหม่บ่ไหวใจเด้อนี่ มาฮอดบ้านในคืนเดียว ตื่นสามารถกลับ อยากอยู่2-3มื้อก็บ่ได้อยู่โอ้ยงาน
นี่เด้อใส่ยังกิน
เออใส่เด้อ ว่าสิออกมาหน้าก็ได้บ่ได้ออก เออเดี๋ยวขอยาไปสักทา
ในไพ่สันสี เอาเหือตัวเองได้สะ
เดี๋ยวมาขามพร้อมรถก็ได้ เสียเงินทับเสาเดิม
โอ้คนตัวเล็กน้ำแต่งอะไรก็กระมุกกระมินะ โอ้ย สวัสดีจ้า กลับแล้ว
เออ ตายบ่ได้มากะสิเมื่อซ้ำ
สวัสดี
ได้อยู่ในอีเมลคืนเดียว
อืม รอบหน้า
เอื้อยก็ออกมาหน้าแต่เช้าพู้ว่าสิได้ออกมาหน้าเราก็เลยบ่ได้ออก
เอื้อยกับขันอยากเมื่อครับ เมื่อผมจอดจอนขันว่าขันอยากเมื่อ
อ๋อสจอนใช่ไหม
ว่าเพิ่นมีหมู่เมื่อ
ไปแล้วเด้อ
โอ้ยเอ้ยไปแล้วเด้อล่ะนอนเบิ่งทีวีบ๊ายบายแน่บ๊ายบาย โอ้โหบ๊ายบายอยู่
ไม่หายเนาะ
สองอันยายลานเพิ่นป้อนข้าวกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเหงาแล้วบัดนี้ขายคนมาได้ สองร้านใหญ่เพิ่นป้อนข้าวกัน มาแล้วก็เมื่อแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย นอนคืนเดียว เด้อบ่ได้สั่งอันนะสะ เด้อบ่ได้สั่งอันนะสะ ฝากสั่งน้ำปีใหม่ซะ นะ บ่สั่งแบบเมื่อก่อนเด้อนี่
ขึ้นวินไหมครับ
<laughs> เดี๋ยวเราสิไปแบกเก็บผักกะแยงก่อน โอ้ปีใหม่ขามผาคุณเด้ปีใหม่ไปก่อน ปีใหม่ไปเอาซาเล้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้เพื่ออัดได้4คันมอเตอร์ไซค์ ลำแสดงว่าลำบักใหญ่เติบเด้ เดี๋ยวเบิ่งคือจังลำหน่อยๆอัดได้4คัน มาปุ๊บเราก็ได้กลับปั๊บเลย <laughs> เนาะโอ้ยคิดฮอดบ้านบ่อยากเมื่อเด้ <laughs> ปีใหม่เพิ่นไหว้ผู้เพิ่นขึ้นพุ่นเด้อปีใหม่ขึ้นทั้งทางนะเอาเพื่อตัวเองไปปีใหม่ไปเอาซาเล้งนะ หนูยังไม่อยากกลับเลย
ไม่มีใครอยู่ช่วยน้องต้า
บ่มีไฟสวยงานงานหลาย แล้วให้ครับเก่งกว่าเจ้าอีก
แม่นเหรอ
เออนะ <laughs> แต่ยังสิว่าอยากเล่าขับอะไร แล้วให้ครับเก่งค่ะ
ได้ครับเสื้อขาว
<laughs> เออเสื้อขาวจำ
เห็นแต่แล้วครับรถคันใหญ่ๆนะบ่เคยเห็นแล้วขี่เวฟ
โอ้ยเจ้าเห็นแล้วค่ะขั้นใหญ่พอมาค่ะขั้นหน่อยขั้นหน่อยแห้งแห้งเบิ่งคือจังเราอุบไปนี่โลด <laughs> เราอันนั้นเด้มันสี่ขั้นได้ในเฮือเมื่อกี้นี่
แม่นบ่
เออสี่ขั้นหาเราหาอยู่ขั้นนอกหมู่อยู่นอกหั่นเลยสิเอาฝามาแล้วจับหมุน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 ขึ้นมาเดียว แบบคือจังว่ารถคันน้อยๆหนึ่งเขาเคยขับรถคันใหญ่เห็นไหมเนาะพอเขามาขับคันหน่อยคือจังว่ารถหันง่ายๆหนึ่ง เอาละยานเราบ่กะเอามานานบ่หันเอาลงเอาข้าเจ้าแห้งสบาย ซอกเอ่ยเนาะนั่งซาเล้ง
นั่งซาเล้งเนาะ
มาปุ๊บก็ได้เมื่อป่าอุ้ยขอยยังบ่ทันอยากเมื่อ
เออคอยสิพาเงินไปซื้อของฝากให้ลุงเลยเด้อ
เออเออ
ซื้อข้าวจี่เด้อแล้วมันข้าวจี่
เออคือข้าวจี้ เออข้าวจี้แล้วสั่งข้าวจี้อะไรกับผักกะแยงเนี่ยค่ะไปเก็บผักกะแยง ยังไม่อยากกลับฉันยังไม่อยากกลับ
เออวันไหนไปกับเพื่อน
บ่ได้ไปเบิ่งซองเสื้อสั่ง <laughs> เออปีใหม่
ฮะ
คลิปคอย ถ่ายตอนมากับตอนเมื่อพอดี
ถ่ายมาแล้วก็ถ่ายเมื่อเนาะ
เออถ่ายมาแล้วก็ถ่ายเมื่อคลิปคอย เถื่อแล้วก็นอนคืนหนึ่งตื่นมาแล้วก็เมื่อ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักกระแยง ไป
นะ
เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บผักกระแยงอยู่ดังบ้านน้องอันไปย่างไปผู้ใหญ่อยู่ผู้จักพี่
นะ
ตรงไปเลยตรงไปเลยย่างไปเรื่อยๆนี่เออย่างไปย่างไป ผู้เบื้องไข่หน้าผู้ <laughs> ขอกไก่ ปีใหม่ปะผักกระแยงอยู่ดังบ้านน้องอันหลาย สาวสกอยดื่มคุณเจเพื่อนพี่น้องเออปีใหม่กลับไปเอาใหม่แต่อีตน ปีใหม่
โอ้ไก่ เนี่ยเหรอ
เออนี่ไปจักเออแม่นแม่นแม่น อู้เราทะลุมาวับตรงนี้เลย
เยอะมากมั้ย ขอเก็บ
อ่ะเป็นตากล้องให้หนู เดี๋ยวหนูเก็บเอง
เอา
ป๊าด
เอาให้ถึงโคนนะ
เอาหากมันนำเนาะอู้สมาได้แท้
อืม
เอาไปปลูก สัตว์หอม อยากกินอันนั้นเด้ เนาะ อยากกินมะขามเด้มาพี่น้องเอ้ยมะขาม กับผักกระแยงเจียวปลาแดก อร่อย อร่อยบอก
นู่นน่ะต้นใหญ่ๆนะไว้ นู่นนะ
เอาทั้งล่างนี่ด้วยนี่เหรอ
เออ เนี่ยเยอะแยะเนี่ยต้นใหญ่
เราต้องเอาหญ้าออกด้วยนะเดี๋ยว
ๆลกไปโหลด อยากไปกรุงเทพ
อยากไปกรุงเทพ
อืม
ย่าเขาบอกฉันก็อยากไปกรุงเทพอะเธอเอาฉันไปดอก
อืม
มันจะเอาไปปลูก อยู่กรุงเทพ เป็นยังได้หลายคนพี่น้องเอ้ย ตีแต่บลายผุดแต่มันก็มีหญ้านำเนี่ยเราต้องเอาหญ้าทิ้ง
นี่ ต้นใหญ่ๆเห็นปะ อืม
เราจะเอาต้นที่มันมีต้นไม้ หอมนะ
อืม
อยู่หน้าบ้านพี่นุ่นฮะกะ ได้ ที่ว่าสาวสก๋อยไปย่างไปดิแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป อุ้ยตามดิบหัวจักเบิ่งต้นเลย โอ้เยอะมากเลยอะเนาะ
อืม
โอ้เขางามไหมดิ เขาจะงามไหมดิ นี่อู้ปุ่มนี่แม่ดูดิ
อืม
เอาต้องดินไปด้วยเพราะว่า เดี๋ยวมันจะตายมันไม่ตายนะมั้งเนาะ
ไม่ตายแล้วเราไปวันพรุ่งเย็นก็ถึงแล้ว
เย็นก็ถึงแล้วเนาะ
อืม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 
เออนี่ เอารากมันไปเยอะๆ
ก็ต้องดึงตรงที่มันชุ่มๆน้ำ
นะ แล้วก็เอาดินไปด้วยไหม นี่ เยอะจังเลย
อืม
อ่ะ เอาไปปลูก
พอ พอยัง
โอ้ยเอาอีกนะ กันเหนียว เอาเยอะๆเลย เอาทั้งหยาเอาทั้งยางไปนำจ้า บรรยากาศล่าได้นะ บ้าน
ช่วยพี่น้องดูบรรยากาศ
บ้านน้องอัน น้องอันอยู่กรุงเทพ
อันนี้หลังบ้านน้องอั๋น ดูรวงข้าว สาวสก๊อยยังไม่พอ <laughs> ต้นใหญ่ๆนะต้นหญ้านะ
ไม่ใช่นี่ดูดิมันงามมากเลยนะ
อืม อืม
แต่มันไม่ได้หักมันนะดิกลัวมันตาย กลัวบรอดกลัวเหี่ยวแล้วกลัวปลูกหัดคือว่าต้นอันนี้มันตายง่ายนะพี่เนาะ
อืม
ต้นผักกระแยงนี่เนาะ ไม่ได้ตายง่ายๆเด้อ มันอึดทนเด้ต้นนี้ ป้าตัว ตายเลย อันชอบเนาะ
อืม
อันชอบแล้วก็เราเอาเนาะบัดทีนี้ ก็ได้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปไป
โอ้สัตว์งาม
นี่ มีต้นข้าว
เจ๊
<laughs> มีอยู่ไม่กี่กอ อันนี้มันปลิวมาขึ้นหรือว่าเขาปลูก
ปลูกมั้งแกปลูกว่าเอามามันอาจจะเป็นข้าวแบบว่า
เอาไว้ให้ไก่เงี้ย โอ้แต่จะใช่แล้วถ้างั้นน่ะเนี่ย
เลี้ยงไก่เอาไว้ไก่เหมือนจะเจาะเอามานิบๆใส่แบบ
อ้าวเมื่อกี้พี่เห็นตั้งหลายตัวไปไหนหมดไก่
ไปแล้วไปนู่นแล้ว สวยงามพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเหือดแต่ไป
ไป
ก็ได้ได้ ขอตังค์หน่อย
สบายดีพี่น้อง มาส่งเนาะพี่น้อง มาส่งหอนนี่แหละ
ส่งหานี่แหละ
ฝากซื้อข้าวจี้ให้ลุง
อ้าวนึกว่าสิหายตังค์บ่แม่น <laughs> หยอกหยอก
ในนี้
เดี๋ยวซื้อของฝากลูกเนาะพี่น้อง กลับเลยเด้อบัดนี้
แล้ว
บ๊ายบาย
กลับแล้วบ่
เที่ยวให้สนุกเด้อข่อยก็อยากเที่ยวคือกัน <laughs> แต่ข่อยกลับก่อน
ไว้เจอกันใหม่ครับ
จ้าไปเจอกันใหม่
เดินทางปลอดภัย
เดี๋ยวไปเจอกันที่กรุงเทพ <laughs> พี่มานานไหมคะรอบนี้มากี่วันประมาณว่ากี่วัน
น่าจะอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละ
อ๋อ ไปเลยเด้อ เอ้บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่ น้องตอนนี้เราก็แวะตลาดลาวเพื่อ ตลาดปากเซ่เนาะ
อืม
โดนๆมาเทื่อหนึ่งเดี๋ยวก็สิลืมไปกันแล้วบ่ได้รู้จักทางออกทางเข้าได้
ไป
พี่สิซื้อยังนะ พี่สิซื้อกุนเชียงบ่
เขาเรียกอะไรนะกุนเชียง แล้วเข้าทางไหนอะเข้าทางนี้อะ
นั่นแหละ เลาะเนาะ มองได้เนาะผูว่ามองไอ้นู่นน่ะไปเนี่ยไปเลาะไปเพื่อน
อันนั้นมันไปซื้ออะไรตรงนั้นอะ
ฮะตรงไหน
ไปซื้ออะไรแป้งจี่อะ
เออซื้อข้าวจี่วะเออข้าวจี่ลุงฝากซื้อข้าวจี่ นี่ไงนี่ก็ใช่เลยแต่ว่าเราไปเลาะข้างในกันก่อน เลาะหาซื้อของฝาก เดี๋ยวออกมาค่อยซื้อ
เข้าไงเข้าตรงนี้
อันนี้ปะ แดด แม่จืดเด้อแม่เด้อ
หืม
แม่มาแม่ก็จำเลย นู้ขนาดนู้นขี่รถมานู้ยังมาจืดนะมิแต่ผีจะจืด
เกิดปัง
บ้านตัวเองแท้ๆเออได้แหละ
พี่คนที่นี่แล้ว สาวสก๊อยเป็นคนกรุงเทพ
พี่ก็บ่ได้จืดบ่ได้จำอีหยัง นู้ใหญ่แห้งตลาดปักเซ่ ตลาดลาวเฟือง
อืม เสื้อผ้าเต็มเลยพี่น้อง
เนาะ
วันนี้เรามาล็อกเสื้อผ้า
ว่าเนาะส่งมาแต่ไสดีเนาะ พี่ว่าส่งมาแต่ไส ส่งมาจากต่างประเทศน้ำเนี่ยเนาะ
<laughs>
ส่งมาจากต่างประเทศน้ำเนี่ยของลาวน้ำเนี่ย
ได้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะกุนเชียง สาวสก๊อยได้กุนเชียง
เท่าไรดีพอหัวพอไหมพี่น้อง300 กว่าบาทได้นี่ <laughs> มันแพงเนาะ สำหรับพี่ว่าแพงบ่สำหรับอายุไทยแพงกันบ่ ซื้ออีหยังอีกวะ
ไม่
เอาแล้วนะเดี๋ยวไปซื้อขนมผักลูกมัน แดด
เอ้ยสาวสก้อยนี่พาวนไปวนมา
แดดก็จะยากเอาหน่อย
<laughs> โซนนี้จะเป็นโซนของกินนะ ก็จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน
ดีบ่เนี่ย เอาแบบไหนนะ
เอาพี่ถือเนี่ย หนูถือเงินมาบ่ได้
<laughs>
ลืมเอากระเป๋าตังค์ลงมานะ อันนี้ค่าจะอะไรเอ่ย 3,000 อันนี้ 3,000อ๋ออันนี้แบบ อันนี้ก็มีใส่วะนี่
แม่ แม่
อันนี้เพิ่งใส่นี่ 3,000 3,000ถึงกันเลย เอาเด้อ เอาแบบนี้อันนึง เอาแบบนี้สอง
ผู้ดี 60ค่ะตกตัวหวานเด้
60 เอา
เหลือเท่าไหร่
บ่อยากได้แบบบ่มีใส่นะ
เลยผู้ดีเลยใช่ไหม
อ๋อ โอ้ยเราสิโดดได้เมื่อกี้เดี๋ยวพี่น้อง เราสิโดดแต่ว่าอยากได้แบบอันนี้นำนะโอเคขอบใจเด้อ
อ่า โอเค
ของฝาก
ไป
เอาเมื่อ
แล้วเหลือซื้ออะไรอีก
เบิดแล้ววันนี้เบิดแล้วของฝาก
อืม
ค่ะแล้ว
วัน
อยากได้ตัวบ่มีใส่น้ำเด้
เอ๊ะวันนั้นก็ซื้อแบบนี้ให้พี่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
ใช่แบบนี้แหละนี่แบบนี้ใส่นี่
มันเหมือนเป็นมันเป็นห่อแล้วถุงป่ะวันนั้นอะไม่ใช่แบบเนี้ย
เออแบบข้างหน้าแบบข้างหน้าก็มีเดี๋ยวไปดูก็ได้
อันนี้ก็จะเป็นโซนของกินนะพ่อแม่พี่น้องของกินเยอะ เด็กฮิปฮอปเด็กฮิปฮอปแต่ตอนนี้หอบแล้ว
หมดแล้วเดินเยอะ
ตอนนี้เราก็ออกมาด้านหน้าแล้วใช่ทางนี้เหรอก๋อย
พอละพอละ
ค่ะ เดินรอบตลาดสาวก๋อยพาเดินรอบตลาดเลย
รอบตลาด
อันนี้ก็ซื้อของเสร็จแล้วก็เดินทางกลับ
แต่ว่าตรงนั้นในตรงที่เราทักอ่ะหรือว่าจะไปลองเอาสักอันหนึ่งไปชิมไหม
ก็ได้
เดี๋ยวหนูเดินไปเอาตังค์
เอานี้ไปเก็บก่อนก็ได้ ปึ๊บ
เดี๋ยวค่อยเก็บ
เดี๋ยวค่อยเก็บไว้ข้างหลังก็ได้
เอาแบงค์ได้ไหม เพราะว่าเอาไว้จ่ายค่าทางด่วน
อืมเอาเงินบาทเหรอ
อ่ะ ไปเราเดินไปดูตรงนี้ เผื่ออร่อยเลย
อืม
ดูหลายๆเจ้า
โอ้สาวสก๊อยนี่แต่งตัวฮิปฮอปอยู่ยังไง
มีคนบอกว่าแต่งตัวเซอร์มากเลย
กางเกงท่านได้จากใดมา
เก็บเอา
<laughs> อันนี้เราจะซื้อไปรองท้องกันเผื่อหิวระหว่างทาง
ไงที่พี่ทักว่าเขาห่ออันนี้ไว้
อ่า
สองอัน
อ่า
นี่ลองนะเอาอันนี้ถุงนึงนะ
อ่ะ
เมื่อกี้นี้ไม่ขาดแล้วเมื่อกี้นี้เห็นแล้วอยู่
ลุงหายไปไหนแล้วคนขาย
คนขายหายไปใช่ไหม เออเราไปอยู่เราจะไปตังเขาได้นี่
เออ
มันก็น่าจะเหมือนกันนะนี่และนี่ห่อสองไงอันนั้นเขาจะห่อแบบสี่ไง
เออ อืม
ห่อสอง
ไปะลุงไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร
ไม่อยู่แล้วไม่เป็นไร
อ่ะ
ว่าจะซิมไม่ได้ซิมเดี๋ยวไปซิมมันจะนะ
อ่ะ ไปเวยมาเวย
ไปเบยมาเบย บอกเบยแล้วนี่มัน สายแล้วนี่
นี่ก็พอดี
ผู้ดีแดดเฮาจังบุติเที่ยงคันเฮามาเที่ยงเฮาสิติดเที่ยงแหล้ว
เที่ยงบ่าย อืม อ่า
นี่ผู้ดีแต่เพื่อเฮาไปหอนก็ผู้ดีบ่ายเพราะว่าเดี๋ยวหอนเฮาไปเที่ยงเฮาสิติดเที่ยง มา วัดภูสะเดาบ่เคยขึ้นจ้าเทื่อ
ไหนข้างบนน่ะเหรอ
เออนั่นดิพระนะไหนตรงนั้นนะตรงพระ
อืม
วัดภูสะเดา บ่เคยขึ้นจักเทื่อ
โอ้ภูเขา
โอ้ยข้ามสะพานแล้ว
เอ้ยหาวนอนแล้วนี่อันนี้ค้างคาวเหรอ
ฮะ
ค้างคาวหรือนก บินเนี่ยเต็มเลย
สะพานข้ามแม่น้ำโขง
อันนี้ใช่ไหมที่เขาว่ายน้ำข้ามกัน ไม่ใช่
ก็นะบ่ได้อยู่ตรงนี้ผู้อยู่เหนือผู้เขาเจ้าขามาแบบโตโน่เนาะโตโน่ไปอู้เหนือผู้
โอ้โรงแรมนั้นใหญ่มากเลย
ใช่โรงแรมหรือ
ใช่
เอาข้ามแม่น้ำโขงนะคะพี่น้อง กลับเข้าสู่กรุงเทพเอ้ย เป็นจังไดได้มามือเดียวนี่รู้สึกจังไดบ้างมาเลยเที่ยวมาเลยยังพอดีนะ
ก็อยากเที่ยวต่อแต่ว่านะ
นะ
งานก็
งานกันเนาะ
อืม
เอางานก่อนเอาเงินก่อน <laughs> เงินกับงานมาก่อน
อ่าแล้วมาใหม่ แล้วมาใหม่
เดี๋ยวค่อยมาใหม่มาหาเก็บเงินเดี๋ยวค่อยมาใหม่พี่น้อง
อะไรนะปากเซก็แค่ปากซอย
ไปพี่น้องขับมาฝั่งไทยเลย สาวสกอยนั่งรอพี่ <laughs> โดนๆมันพี่ออกมาแล้วหนูคิดว่าพี่สิหึงหนูก็นั่งเล่นโทรศัพท์คือบ่เห็นมาจากเถื่อนะหนูก็เลย อันนี้ ย่างออกมานี่เห็นโดดแป๊บๆโอ้พี่อยู่พี่ หนูคิดว่าพี่สิจอดมองหันนะฮะ มันไม่มีมองจอดเนาะ
อืม
คืออันนี้กินน้ำทาง กับไอ้ผลไม้ก๊อบแก๊บเอาน้ำมาซิม
เดี๋ยว
เอาสะถือกล่องให้หนูเดี๋ยวจะมาซิม เดี๋ยวจะบอกดู ลุงหนูขอซิมก่อนเด้อ ก็ซื้อไปกินน้ำกันสำเร็จเนาะ
อ่า
อันนี้ซื้อแบบบ่มีอันนี้
เยอะอยู่ บะหมี่ไส้
บ่มีใส่ เป็นใส่มี3ถุงเดี๋ยวเอา
ไส้เดียวกันหมดเลยเหรอ
จักแล้วหนูก็บ่รู้เนาะเดี๋ยวเอามีใส่แบบก้อนเล็ก
คนฝั่งนู้นจริงเปล่าก็ไม่รู้
ฮะ
คนฝั่งนู้นจริงเปล่าก็ไม่รู้สาวสกอยเนี่ย
คนฝั่งไหนได้
ตลาดยังพาไปไม่ถูก
เนาะ
เออ
แม่อันใดหนูบ่ได้จักอย่างพี่ถือของพี่กดอ่าน
โอ้ยยังไม่หิว
พี่บ่กินบ่ด่ะ
ยังไม่หิวกินก่อน
เอาจะเอาอันนึงซะเอานึงซะ
อืมกินก่อนเลย
ต้องเอาไว้มองเย็นๆเพราะว่าเฮาก็อยากมันเสียเนาะมันเป็นหมูเนาะ
อืม
หมูสับ เยอะแยะจังเลย
อืม
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวไป
ก็วางไว้แล้วก็เปิดแอร์ข้างหลัง
เดี๋ยวระวังก่อน
วางข้างบนก็ได้อะแขวนไว้เปิดแอร์ข้างหลัง
มาเดี๋ยวเรามาดอมซีมกันพ่อแม่พี่น้อง ออดฟังไทยแล้วเราจะได้เดินทางกลับ เราจะได้ยิงยาวเลยแล้วบัดนี้
อ่ะ
บ่แวะยังกินเอาซีม แซ่บจะพ่อลุงเราจังดื่มอะไรก็ดื่มได้อย่าลืมข้าวจี่ <laughs> อร่อยอร่อยจริงแซ่บ ลืมอะไรก็ลืมได้อย่าลืมข้าวจี่ อร่อย
อืม เปิดแอร์ให้ผักก่อน
ไปพักกันยังครับ
เปิดแอร์ให้ผักกับขนม
เฮากับซีแบะตะปั๊มอยู่บ่แบะยังหลายเพราะว่า
เดี๋ยวไปแวะซื้อกาแฟ
พี่แบะจือกาแฟ อ่ะ เพราะว่ามีของกินเต็มเลย <laughs> มาจากคนทำไมมาจากอีหยัง อร่อย
อืม
แซ่บ
แต่พี่ว่าวันนั้นเนื้อมันจะเยอะกว่านี้นะ
อันใหญ่
เนื้อใหญ่เหรอ
บอนาสิอยู่ในอันใหญ่ไง
อ๋อมัน
มีเนื้อเยอะ
จะมีอีกเหรอ
อันนี้ เอ้าก็ อันใหญ่ไงเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อซื้อมาสองแบบเหรออันใหญ่กับเล็กเหรออ๋อ
อันใหญ่กับอันเนี้ย บอกบุญสูง
อันใหญ่จะเนื้อเยอะ
เอาเนี่ยบีออกมาเนี่ยเดี๋ยวจะบีให้เบิ่ง
วันนั้นเนื้อแน่นกว่านี้
ให้ บางอันเขาก็ให้เนื้อแน่นๆให้เนื้อเยอะ บางเจ้าก็ให้เนื้อน้อยแล้วแต่ อะไร ว่าสาวสก้อยกับบริกินดนเลยนะ
อืม
มากๆชุดก่อนสาวสก้อยกับบริกิน เหมือนบ้านอยู่บ้านเขาเองเขาก็บ่คืออยากนะ บริกินดนนะ อร่อยจริง แซ่บ
เขาเรียกอะไรนะ
ขนมข้าวจี นี่แหละ
เขา
คนต่างคน
เขา เขาจี่พี่นึกว่าเป็นข้าวเหนียวปิ้ง
อ๋อ นี่แหละคนต่างประเทศในฝรั่งนะกินขนมกะจี <laughs> กะจีปาเต้ อร่อยปะล่ะ อุ้ย ไม่หิว ไม่หิวจะหมด โอ้โห ไม่หิว มันก็จะมีหอม มีหอมนำ หัวหอม
วันนั้นที่กลับกับลุงนะ ไม่แวะไหนเลย กินอันเนี้ย
แวะนี้ใช่ไหม โอ้โห แต่ไม่ต้องแวะกินอย่างอื่นเลย มันอร่อยเนาะ มันอร่อย กินแทนข้าวเลยเลย ไม่ต้องแวะซื้อน้ำอันนี้ เพราะมันเป็นน้ำกิน
เดี๋ยวแวะปั๊ม
แวะปั๊มนะ อร่อยแซ่บ ปวดแขน มาพี่น้อง วันนี้เราก็เดินทางกลับไทยแล้วเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามคลิปสาวสก๋อยเด้อ อารมณ์มันต่างกันเด้ ถามมาไทยมาลาว อารมณ์ฝั่งไทยถนนดี <laughs> อยู่ฝั่งลาวถนน โอ้ย บ่ดี บ่ดี ความจริงนะพ่อแม่พี่น้อง เราต้องบอกความจริง แล้วคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย